ค่ะอาจารย์คะขอขอถามอีกนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ อืม
เอ่ออย่างเช่นเราใส่บาตรช่วงเช้าอะค่ะ
อือฮึ
พระที่เดินเอ่อมารับบาตรตามบ้านหรือตามตลาดตามอะไรเนี่ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
เราก็ใส่บาตรทุกวัน
อ่าฮะ
นะคะ
อ่าฮะ
การใส่บาตรของเรานี่เราก็จะครบเครื่องคือมี
อือฮึ
ของหวานของคาวมีข้าวมีน้ำ
อือฮึ
พร้อมทั้งปัจจัยคือพระเดินมาวัดนี้ก็เดินมาสององค์วัดนี้ก็เดินมาองค์หนึ่งวัดนั้นก็เดินมาสามองค์เราก็มานิมนต์ทั้งหมดเลยค่ะห้าองค์สิบองค์อะไรก็เราก็นิมนต์ท่านไว้หมดเลย
อืม อือฮึ อืม
แล้วเราก็ใส่บาตรทีละองค์ละองค์ละองค์ละค่ะพร้อมกับถวายปัจจัยใส่บาตรให้องค์ละร้อยละร้อยละร้อยเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
ปะ
อ่าฮะ
ปรากฏว่า
อืม
ตอนหลังๆมาพอมาฟัง ยูทูบ ของพระอาจารย์ค่ะ
อืม
ฟังทุกวันเลยตอนนั้นก็คือตอนตอนที่ทำน่ะคือยังไม่เคยฟัง
อืม อ่าฮะ
มาฟังตอนหลังพระเนี่ยถ้าเราใส่บาตรด้วยปัจจัยในบาตรเนี่ย
อ่าฮะ
บาปไหมถ้าบาปโอ้เราก็เราก็บาปมาตลอดทั้งชีวิตเลยเพราะเราทำอย่างนี้มาตลอด
อ๋อ
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเอ่อถามว่าพระเคยฟังใน YouTube ของพระอาจารย์อีกละค่ะ
อืมอืม
พระอาจารย์บอกว่าการทำทานเนี่ย ทำกับสัตว์ก็ได้บุญระดับหนึ่งทำกับคนไม่มีศีลก็ได้อีกระดับหนึ่ง
อืม อืม
ทำกับคนถึงพระพุทธเจ้าเลยค่ะคือสรุปไม่คือฟังพระอาจารย์พูดหมดแล้วอะค่ะ
อืม
ปรากฏว่า แต่ละระดับเนี่ยถามว่าเราอยู่อย่างเงี้ยเราจะทราบไหมคะว่าพระองค์ไหนท่านมีศีลบริสุทธิ์หรือท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ก็อานิสงส์น้อยลงไปตามลำดับ
ค่ะ
จะไปอยู่ในพระสูตรเรื่องของ เอ่อทานที่บริสุทธิ์สี่ฝ่าย ฝ่ายผู้รับกับผู้ให้ ทั้งคู่ทั้งผู้รับผู้ให้ศีลบริสุทธิ์ นะผู้รับผู้ให้ทุศีลทั้งคู่หรือว่าสลับกันผู้ให้มีศีลผู้รับทุศีลนะผู้ให้ทุศีลนะแล้วผู้รับมีศีลอย่างเงี้ย ก็จะลดทอนไปตามลำดับนะมันก็เหมือนกับปาติปุกลิสิบสี่ว่าเราให้กับบุคคลที่ทุศีล นะอ่าอย่างเงี้ย อืม
ค่ะ
เพราะนั้นส่วนเรื่องของบิณฑบาต ที่เราให้เงินนั้นอ่าบาปไหมอะไรไหมก็คือ เอ่อเรื่องทานเนี่ยโยมทำก็คือมีก็เป็นสิ่งดีเพราะพระเจ้าเนี่ยไม่ไม่ได้ให้ห้ามบุคคลให้ทาน นะ โยมจะให้ทานก็ให้ให้ได้แต่ แต่การให้นั้น เอ่อมันมีผลกระทบ เช่นว่ามันทำให้ ข้อวัดที่ผู้เจ้าทรงบัญญัตินั้นมันเสื่อมถอยไป เพราะว่าเราก็จะสอนลูกละลูกให้แบบแม่นะอย่างนี้นะ กัลยาณวัตรที่ผิดมันก็จะเกิดขึ้น พระสัทธรรมก็จะเสื่อม แต่นั้นความเพียรใดที่ทำแล้วเนี่ยอกุศลมันเริ่มเริ่มปรากฏ นะ แม้นิดนึงเนี่ยเราเราเราก็จะมานำมากลับมาพิจารณาก่อน เพราะว่าการบิณฑบาตเนี่ยเป็นการหาอาหารด้วยกำลังของปลีแข้ง นะ อ่าเราก็ก็หาอาหารสดที่ปรุงแล้วเรียบร้อยพร้อมทานได้ เพราะว่าพระเจ้าห้ามพระเนี่ยปรุงอาหาร ไม่ใช่โยมให้ปลาไหลมาให้พริกกระเทียมน้ำกะปิน้ำปลามาแล้วให้พระไปปรุงเองอันเนี้ยพระทำไม่ได้ นะเก็บอาหารในที่อยู่ก็ไม่ได้เก็บค้างคืนก็ไม่ไม่ได้อย่างเงี้ย ดังนั้น ภิกขุก็จะ รับอาหารที่ทานได้เลยนะเวลานั้นอย่างเนี้ย ดังนั้นพระองค์ก็จะบอกว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ส่วนใครจะให้ทานนั้นก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาก็ได้อานิสงส์แต่ถ้าเราให้แบบผิดๆมันก็จะมีผลกระทบ เช่นโยมให้กับโจรโจรก็เข้มแข็งขึ้น โจรก็มาปล้น ในสังคมในสังคมต่ออย่างเงี้ยเพราะมันเข้มแข็งมีกำลังขึ้น นะเหมือนเราไปสนับสนุนคนผิดอันนี้เราก็ต้องพิจารณา แต่จะห้ามไม่ให้เลยก็ก็ไม่ไม่ควร นะ อ่ามันก็ อันนี้ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของบิณฑบาตเนี่ยผู้เจ้าให้ให้เท่ากับ อย่างในพระสูตรที่อุบาลีคหบดี เขาจะห้าม เจ้านิครนเมื่อเขาเข้าใจแล้วว่าผู้เจ้าเนี่ยเป็น เป็นผู้รู้จริง เจ้านิครนไม่ใช่ผู้รู้จริง เขาเคยอุปถากนิครนมานานตลอด ซึ่งผู้เจ้าเป็นผู้เตือนเองว่าเธอเธอเนี่ยเป็นดุจบ่อน้ำของนิครนมานานแล้ว ก็เลยให้สำคัญบิณฑบาตที่จะพึงมาถึง เพราะว่าอุบาลีคหบดีเนี่ยจะปิดนิเวศต่อเจ้านิครน ต่อไปนี้ต่อไปไม่ให้นิครนเนี่ยเข้าในบ้านเรือนละ นะแต่ก่อนเนี่ยอนุญาตเปิดประตูเอาอยากเอาอะไรได้อะไรเอาตามสบายเลยเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ให้ แต่จะให้แค่นายประตูเนี่ยไปถามว่าถ้ามา ก็จะให้ไปถามว่าต้องการอาหารบิณฑบาตหรือเปล่า ถ้าต้องการก็จะนำมาให้ นะ นั่นก็แสดงว่าผู้เจ้าเนี่ยจะยกเว้นเรื่องอาหารบิณฑบาตเพราะว่า อย่างน้อยเลี้ยงชีวิตไว้ก่อน ในอนาคตก็อาจจะกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิก็ได้ อย่างนี้ ก็เป็นเป็นไปได้ เพราะเราก็ไม่อาจรู้ ส่วนการจะวัดว่า ภิกขุรูปไหนเนี่ยเป็นภิกขุดีไม่ดีเนี่ย เราก็จะต้องมีองค์ความรู้ในธรรมวินัย เช่นว่า โยมโยม อ่านอริยวินัยนี้เป็นศีลสิกขาบทที่ภิกขุทั้งหมดจะต้องรักษา สามพัน กว่าข้อเนี่ย ถ้าโยมรอบรู้ปุ๊บเนี่ยโยมก็จะเข้าใจว่าอ๋อภิกขุที่ดีเป็นยังไง นะอากัปกิริยายังไงใช้บริขารยังไงข้อวัดยังไงนะ ไม่ใช่เที่ยงคืนมาบิณฑบาตอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นในครั้งพุทธกาลก็ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังบิณฑบาตได้ในช่วงที่พระเจ้ายังไม่ได้ทรงบัญญัติ แต่ตอนหลังพระเจ้าก็ทรงบัญญัติแล้วโดยงด การ แสวงหาการฉันในเวลากลางวันก่อน แล้วต่อมาก็เวลาเย็น ก็เหลือเช้าช่วงเดียว นะ ดังนั้นถ้าเรามีองค์ความรู้เราก็จะพอประเมินได้แต่ถ้าเราไม่มีเลยล่ะ ก็มีข้าบดีถามพระศาสดาเหมือนกัน พระองค์ก็บอกให้ถวายทานในสงฆ์ นะให้ถวายเป็นสังฆทานนะ เพราะนั้นเราก็ เจตนาให้กับสงฆ์ นะ โดยที่ไม่จำเพาะเจาะจงแก่ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งนี่ในกรณีที่เราไม่ทราบ แต่ถ้าเราทราบเราก็เลือกได้ เพราะว่า ข้าบดีคนนั้นก็บอกว่าเออพอผู้เจ้าบอกเนี่ยให้ทานพอผู้รับเนี่ยมีคุณธรรมสูงมากเนี่ยก็ จะได้อานิสงส์มากอย่างนี้ครับพระองค์ก็มักจะให้กับอรหันต์ทั้งหลาย นะ แต่จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นอรหันต์ ก็เลยถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าข้าบดี ยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังรับเงินและทองเนี่ย เป็นการยากที่จะรู้ว่าใครเป็นอรหันต์ รู้ไม่ได้ ก็บอกอาคาบดีงั้นถวายทานเป็นสังฆทานละกัน <coughs> ให้ถวายเป็นสังฆทาน คือถวายเป็นการสงฆ์ ดังนั้นก็จะมีทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ดแบบ นะ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ดแบบว่าทานที่ถึงแล้วในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุข ทานที่ถึงแล้วในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์เมื่อผู้เจ้าปรินิพพานแล้ว ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ทานที่ถึงแล้วในภิกขุณีสงฆ์นะ เนี่ย ก็ไล่ไป ทานที่ เอ่อเรา เรา พระเดียงสงฆ์ว่าขอสงฆ์ได้ ได้โปรด มอบตัวแทนมารับ ทาน นะนี่ก็ยังเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ หรือไปประเดียง ใน ภิกขุณีสงฆ์ว่าขอส่งภิกขุณีมาเท่านั้นเท่านี้มาเพื่อรับทานนี้ก็ยังเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เห็นนะอืม ดังนั้นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถึงในบุคคล แม้ทั้งสิบสี่บุคคล นี่ พระองค์ตรัสพระสูตรนี้คู่กันว่าปาติกปุคลิกสิบสี่กับ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เจ็ด พระองค์บอกว่าปาติกปุคลิกทั้งสิบสี่เนี่ยจะได้อานิสงส์เท่ากับทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยไม่ได้ ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าทั้งสิบสี่ข้อ ในสิบสี่ข้อนั้นมีอรหันตสัมมาสัมพุทธะด้วย เห็นไหม เท่ากับทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เนี่ยยังมีอานิสงส์มากกว่าถึงกับพระพุทธเจ้าอีก ถ้าวางเป็นตัวบุคคล เพื่อให้มาถวายในสงฆ์ภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขสูงสุดเลยอันนี้เป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขเห็นไหมแต่คนไม่เข้าใจ